สวัสดีครับพบกับบ่าวมลฟาร์มครับวันนี้พามาดูผึ้งมาสำรวจรังครับนี่คือผึ้งที่มาสำรวจรังครับนี่ก็บินอยู่ประมาณสัก60-70 ตัวครับเดี๋ยวมารอลุ้นกันครับว่าผึ้งจะเข้าหลังล้อหลังนี้ของเราหรือไม่ครับ นี่ก็ถ่ายย่อยมาเรื่อยๆครับนี่ชุดแรกที่มาสำรวจก็บินเข้าบางออกบางครับ นี่คือลักษณะของผึ้งที่มาสำรวจรังครับ ตอนนี้ผึ้งมาเกาะอยู่ปลายต้นไม้ครับปลายต้นยุ่ม นี่ครับผึ้งเกาะอยู่บริเวณนี้ครับนี่ครับเกาะอยู่ตรงนี้ครับ ที่ชี้อยู่ครับ ซึ่งอยู่ปลายต้นยุ่มครับ เดี๋ยวมารอลุ้นครับว่าจะเข้าหลังล้อของเราหรือเปล่าครับตอนนี้ผึ้งได้ลงมาสำรวจรังแล้วครับ นี่ครับบินเข้าบินออกอยู่เลยครับสำรวจรัง เดี๋ยวเรามารอดูครับว่าจะเข้าหลังนี้หรือเปล่าครับ ครับบินเข้าเลยครับผึ้ง มาแล้วครับเดี๋ยวเราจะตั้งกล้องไว้เงียบๆครับ ดูตอนผึ้งบินเข้ารังครับหลังจากมาสำรวจเมื่อกี้ครับ ครับผึ้งก็ได้เข้าลังโลคอรมหมดแล้วครับ นี่ก็เข้ากันได้เห็นชัดๆเลยครับ นี่ก็ได้เริ่มท่ายตั้งแต่ตอนมาสำรวจจนผึ้งเข้าลังครับ เดี๋ยวถ้ามีหลังไหนได้เจอลักษณะแบบนี้จะพามาชมอีกครับส่วนคลิปนี้ก็ ขอจบเพียงเท่านี้ครับถ้าเคยชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยครับเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปครับ ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ